สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเครื่องสีข้าวขนาดสองลูกหิน รุ่น พี บี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เต็มระบบนะครับ เครื่องรุ่นนี้เทข้าวไม่ต้องยกสูงครับ มีหลุมเทข้าวเปลือกให้เลือกทั้งแบบลอยและแบบหลุมครับ และยังมีชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก เพื่อกำจัดเศษฟางตอหญ้าเมล็ดหญ้าเม็ดกรวด และสิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าข้าวเปลือก เพื่อให้ระบบสีข้าวทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ให้สีข้าวได้ไวขาวสวยได้ลำดีครับ เครื่องนี้มีต้นกำลังเป็นมอเตอร์สิบแรงม้ามิตซูบิชิ สามารถใช้ได้ทั้งไฟหนึ่งเฟสและสามเฟสครับ ในเครื่องนี้นั้นสามารถคัดข้าวได้สามขนาดด้วยกันนะครับ จากในภาพเป็นข้าวที่หนึ่งหรือข้าวเต็มเมล็ดนะครับ ต่อมาเป็นข้าวที่สองหรือข้าวครึ่งค่อนนะครับ และต่อมาเป็นข้าวที่สามหรือปลายข้าวนะครับผม จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของข้าวด้วยนะครับ ในส่วนของรำนั้นจะเป็นรำรวม ได้เยอะดีครับ และมีบันไดสำหรับขึ้นไปเซอร์วิสหลังการใช้งานนะครับ โครงสร้างเหล็กหนา ห้าถึงหก มิล ชุดเป่าหม้อลมเหล็ก เพื่อการใช้งานระยะยาว และรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยครับ หากสนใจเครื่องสีข้าวทุกรุ่นนะครับ ฝากโรงงานของเราไว้พิจารณาด้วยนะครับผม มีทั้งหนึ่งลูกหินสองลูกหิน เครื่องบดแกบ เครื่องสีข้าวกล้อง เครื่องขัดพันข้าวลูกหินขัดข้าวยางขัดข้าว จะใช้สีส่วนตัวหรือโครงการภาครัฐ สอบถามปรึกษาได้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม